ลงพี่เลี้ยงทั้งคู่ลงเลย ไอ้ตุ๊บตับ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  เออเอออีดีเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหแดงไล่ห้วยผีน้ำเงินน้ำเงินหนองหมู ไล่ห้วยผีหนองหมูเอาไล่ห้วยผีน้องหนองหมูหนองหมูหมาไก่มึงหมาไก่มึงไล่ห้วยผีเฮ้ยตีตายแน่ ไล่ห้วยผี เอาเอาอีหนองหมูเอาจริงเอาหนองหมูเตะ เดินเดินเดิน เอ้ยเอ้ยถีบถีบปักปักเอาพัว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 โดนไม่โดนหล่นไม่หล่นโดนไม่โดนพัวพัว จวบจึกเฮ้ย เอาเลยเฮ้ย ยกละสองนาที ยกละสองนาทีใหญ่ ใหญ่สองนาทีเอาทีบ ทีบ ทีบ แทงหลุดหืบ หืบทีบปักไปปักไปหนองหมู หนองหมูห้วยพี่ห้วยพี่ทีบ หนองหมูห้วยพี่ทีบหนองหมูตบหมดยกพอ มา มันจะแค่ไหนล่ะหนองหมูห้วยไล่ห้วยพี่เฮ้ยเซเซเซเพื่อนเซเซโรงังเซโรงังรู้ไม่รู้ไผ่สู่บาฮูกาหนองหมูนะเฮ้ยสู่บาฮูกา ไล่ห้วยผีไล่ห้วยผีหนองหมู ปักเอาเฮ้ย ลุก มา สู้แบบลูกผู้ชาย อีทีปักเอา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  เออปักเอาอีปักเอาอีปักเอาโดนไม่โดนอีโดนมาโดนอีโดนมาโดนอีโดนมาโดนโดนมาโดนโดนมาโดนใครโดนใครโดนอีโดนบออีโดนบออีโดนมาโดนอีอยากมาโดนอีอยากมาโดนโดนไม่โดนอีอยากมาโดนใกล้โดนอีใกล้โดนมาถีบปักเอาเอ้ยอีหมาจะไหนอีหมาจังไหน มาเอาแข้งเอาต่อยโดนไม่โดนโดนไม่โดน ถีบโดนไม่โดนเอาโดนยกอ๋อ เดี๋ยวกรรมการยังไม่อยู่เลยทิศ มึงจะรีบไปนะอย่าเฟ้งอย่าเฟ้งอย่าเฟ้งเดี๋ยวไฟยังไม่ลง มึงจะเอาไฟไปกินด้วยใช่ไหมเนี่ย เออมึงหอมมึงหอมแก้ไฟหน่อยดิเอ้ย น้ำเงินแดงมึงหอมแก้ไฟหน่อยจะได้มีกำลังขึ้น เอออีเรามีความสุขนะอีมาแถวนี้มีความสุขอีบ้านพี่เมืองน้อง มาปักนี่แน่นี่แน่อีโดนบอโดนบอโดนบออีโดนบอเฮ้ยอีเห่าคว้างมาทางนู้นอีดันกระเด็นมาทางนี้อีต่อยมาทางนี้ไอ้โดนมาทางนี้เอาปักปอกบึกปักนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดินทีบตับตับ เออ ตับเอาป้าเอาไล่ไว้พี่หนองหมูไล่ไว้พี่หนองหมูหนองหมูไล่ไว้พี่หนองหมูไล่ไว้พี่เฮ้ยมันมาต่อยมันจะไม่โดนเหรอเฮ้ยกูมาต่อยมึงมึงไม่โดนวะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยมึงตีกูสามทีพอ นี่ตบขวาตบขวาเอาโดนโดนปีกองเล่งหมดยก หมดยก ไม่ทันเชิดปีกองไม่ทันเชิด เอาที่เอาเลยมาเลยบอกไม่เบียร์เล่าแล้วกินหมดเนี้ย เดี๋ยวกรรมการล้มหนึ่งรวมสองรวมสาม เฮ้ย ไล่ห้วยผี เอาไปพันสอง ไปฉีดยาปากเส้ทิศ ให้เป็น